กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับ กับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับ วันนี้ก็นำพระสวยๆนำมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนนะครับ แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ มาชมองค์ที่หนึ่งจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ พิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับ พิมพ์ปั๊มซ้ำ นะครับ องค์นี้สวยนะครับ พระเนื้อโลหะเก่านะครับ พระพิมพ์สวยนะครับ พิมพ์สวยนะครับ ผ่านการใช้มาบ้างนะครับ ผ่านการใช้มาบ้างนะครับ โดยรวมพระก็ถือว่าสวยดูง่ายดีนะครับ พี่ๆท่านใดชอบหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นพระนิรันตรายก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นรูป หล่อโบราณนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ องค์นี้ได้มาใหม่นะครับ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระสภาพสวยนะครับ ด้านหลังนะครับหลังยันนะครับ หลังยันคมชัดนะครับ เนื้อโลหะเก่าถึงยุคนะครับ ขึ้นขี้สนิมตามซอกตามองค์พระนะครับ พระเนื้อหาสวยจัดจ้านนะครับ ส่วนขอบข้างนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ลองพิจารณากันดูนะครับ พระบางองค์ได้มาก็ ขายบวกกำไรนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ขายแพงนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ องค์นี้เป็นปีศูนย์ห้านะครับ ถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับใต้ฐานก็จะแทงรอยตะไบเก่าๆแบบนี้นะครับ ผมราคาก็เบาๆนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อทบเช่นกันนะครับ อันนี้เขาเรียก หน้าฝรั่งนะครับ หน้าฝรั่งปีน่าจะศูนย์กว่าหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ เนื้อออกสำริดนะครับ พวกคราบเขียวๆก็คือคราบเหงื่อคราบไคลนะครับ ก็ถือว่าผ่านการใช้ผ่านการห้อยมานะครับ พระโดยรวมก็สภาพพอใช้ได้นะครับ พอสวยอยู่นะครับ พุทธคุณครบถ้วนนะครับ หลวงพ่อทบ แคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับ พระเกจิดังแห่งเมืองมะขามหวานเพชรบูรณ์นะครับใต้ฐานประมาณนี้เลยนะครับ มีแทงรอยตะไบเก็บรายละเอียดเก่าๆนะครับ รายการต่อไปนะครับ จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเงินนะครับ องค์นี้บอกเลยเนื้อหาจัดจ้านพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ จะมีลงรักปิดทองอ่ะบางๆนะครับ ด้านหน้าจะมีเศษทองติดนะครับ ด้านหลังด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ จะมีรอยปีรอยแยกดูธรรมชาตินะครับ เนื้อแห้งนะครับ เนื้อแห้งมันดีนะครับ ส่วนองค์ต่อไปจะเป็นสมเด็จวัดเกศชโยองค์นี้เป็นเลี่ยมจับขอบเงินแบบโบราณนะครับองค์นี้เนื้อจะออกแก่น้ำมันหน่อยนะครับแก่น้ำมันนะครับด้านหลังก็เลี่ยมแบบโบราณนะครับเป็นรูปข้าวหลามตัดนะครับพิมพ์ตรงนี้เนื้อหาก็พอสวยงามนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ วัดเกศชโยผมจะมีสององค์นะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับองค์นี้เนื้อเน่าๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมเลี่ยมเงินเก่าโบราณนะครับดูคลาสสิกวินเทจนะครับเลี่ยมเงินแท้นะครับด้านหลังเป็นรูปหัวใจใบโพแบบนี้นะฮะดูคลาสสิกเลยนะครับพี่ๆท่านใดชอบก็สามารถเก็บสะสมได้นะครับพระยอดนิยมนะครับดูแค่ชอบนะครับเอาแค่ชอบพอไม่ได้เปิดแพงหลักแสนหลักล้านนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อนะครับพศสองสี่เจ็ดกว่าเหรียญหล่อ หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำมนต์องค์นี้พระสวยนะครับด้านหลังครึ่งสนิมนะครับครึ่งสนิมนะครับพระก็ดูเนื้อโลหะเก่ายุบนะครับเป็นธรรมชาตินะครับเนื้อโลหะก็ยุคสองสี่กว่าก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนขอบข้างนะครับก็ถ่ายรูปสตูมาเพื่อความชัดเจนเลยนะครับชุดนี้ก็ถ่ายรูปสตูมาก็เพื่อความชัดเจนนะครับพี่ๆท่านใดชอบก็ลองพิจารณากันดูนะครับต่อไปเป็นแหนบเข็มกัดนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับด้านหลังจะเป็นคล้ายๆเข็มกัดเข็มมาเป็นแหนบนะครับอ่าเขาเรียกอะไรไม่แน่ใจนะครับ ที่ระลึกปงศพอะไรสักอย่างนะครับยุคสองสี่กว่านะครับเหรียญเก่านะครับเหรียญเก่ายุคสองสี่กว่านะครับองค์นี้เก่าสวยคลาสสิกนะครับเก่าสวยคลาสสิกนะครับลองพิจารณากันดูนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญพัดยศนะครับหลวงพ่อ อะไรอ่านไม่ออกนะครับ วัดเขียนเขตนะครับน่าจะเป็นยุคสองสี่กว่านะครับด้านหลังเป็นพระปิตานะครับก็เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับเหรียญยอดนิยมนะครับก็ลองพิจารณากันดูเหรียญเก่านะครับปี พระดีปีลึกนะครับยุคสองสี่กว่านะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับรายการต่อไปจะเป็นพระกุชินเงินเลี่ยมจับขอบเก่าแบบโบราณนะครับเป็นพระชินสีนะครับกุวัดใหญ่พิษณุโลกนะครับใต้ฐานอ่าเป็นเลี่ยม ไม่เป็นทองเหลืองนะครับเลี่ยมอ่าวินเทจแบบโบราณนะครับด้านหลังลายผ้าแบบนี้เลยนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระหงยานลพบุรีนะครับองค์นี้เนื้อชินเงินสภาพพอสวยนะครับอดีตเคยแชมป์นะครับก็ผ่านสมรภูมิมานะครับพี่ๆท่านใดชอบนะครับพระคุนะครับก็สามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปจะเป็นชินราชใบเสมานะครับ กูวัดใหญ่พิษณุโลกนะครับองค์นี้เนื้อชินเงินอีกเหมือนกันนะครับอ่าเป็นพระสวยคลาสสิกนะครับพระสวยคลาสสิกนะครับพิมพ์ฟอร์มดุดันนะครับศิลปะไปทาง ลพบุรีนะครับศิลปะน่าจะดุดุหน่อยนะครับองค์นี้ก็สภาพใช้นะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้สภาพใช้รูปหล่อรุ่นแรกนะครับมาพร้อมกระเช้าเงินนะครับกระเช้าเงิน โบราณเก่าๆนะครับห้อยมาแบบนี้เลยนะครับนี่สังเกตหูกิ่วเลยนะครับหูกิ่วเลยนะครับด้านหลังนะครับก็จะทำเป็นรูปหัวใจแบบโบราณนะครับสวยคลาสสิกครับมีสององค์นะครับสำหรับหลวงพ่อกวยนะครับนี่องค์ที่สองนะครับห้อยมานานนะครับสังเกตมาสังเกตหูห้อยนะครับคิวเลยนะครับพี่ๆท่านใดชอบนะครับหลวงพ่อกวยนะครับเทพเจ้าแห่งสรรบุรีไทยนาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับเหรียญกลมนะครับเลี่ยมจับขอบเงินแบบโบราณนะครับเลี่ยมจับขอบเงินแบบโบราณนะครับอ่าด้านหลังนะครับที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะครับสองสี่เจ็ดแปดเลี่ยมจับขอบเงินสวยเลยนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นพระนาคปกนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับเลี่ยมจับขอบเงินเหมือนกันนะครับหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับพระนาคปกนะครับพิมพ์เล็กหายากนะครับพิมพ์เล็กหายากด้านหลังก็จะเป็นยันเทาะนะครับยันเทาะเลี่ยมเงินแบบโบราณนะครับเลี่ยมเงินแบบโบราณนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับมีสององค์นะครับสำหรับพระนาคปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับมีสององค์นะครับพระนาคปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเบอร์เดียวกันนะครับ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญเนื้อตะกั่วเก่านะครับอันนี้ไม่ทราบที่นะครับเลี่ยมเงินเก่าโบราณนะครับน่าจะยุคสองสี่กว่านะครับยุคสองสี่กว่าเหมือนกันนะครับนะ ด้านหลังมีจานนะครับด้านหลังมีรอยจานเลี่ยมเงินหนาๆนะครับเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลยนะครับ น่าจะมีสองเหรียญนะครับเป็นเหรียญยันคล้ายๆเหรียญยันหรือเหรียญมงกุฎเหรียญอะไรสักอย่างนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณนะครับเหรียญเก่าแบบเหรียญโบราณสวยคลาสสิกนะครับพี่ๆท่านใดชอบ add ไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อไปอันนี้จะเป็นเหรียญที่สองนะครับเหรียญกลมนะครับเหรียญกลมก็องค์นี้ถือว่าเนื้อออกสำริดนะครับเนื้อออกสำริดนะครับเนื้อสำริดเนื้อออกอมเขียว นะครับอมเขียวเลยนะครับเนื้อสำริดเขียวๆเลยขึ้นเขียวเลยนะครับสวยนะครับองค์นี้สวยนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญหล่อนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อเนื้อตะกั่วชิ้นตะกั่วนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพิมพ์ข้างยัน นะครับพิมพ์ข้างยันนะครับเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับเป็นเลี่ยมเงินแบบโบราณนะครับด้านหลังก็จะเปิดหลังแบบนี้นะครับเป็นรูปหัวใจใบโพธิ์นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเหมือนกันนะครับเป็นพิมพ์รัศมีหรือเปล่าไม่แน่ใจเขาเรียกพิมพ์อะไรนะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่วพวกนี้จะเก่าจะขึ้นไขนะครับเลี่ยมวินเทจเลี่ยมโบราณนะครับเลี่ยมวินเทจเลี่ยมโบราณนะครับเจ้านี้ชอบเก็บสะสมแบบ เลี่ยมเก่าเลี่ยมโบราณนะครับพี่ๆท่านใดชอบก็แบ่งปันได้นะครับรายการต่อไปนะครับหลวงปู่สุของค์นี้สวยนะครับผมมีหน้ามีตานะครับองค์นี้สวยมีหน้ามีตานะครับเลี่ยมเงินจับขอบแบบโบราณเงินหนานะครับเลี่ยมเงินหนาๆเลยนะครับด้านหลังมีรอยจานนะครับอาจารย์ตามตำราครบสูตรเลยนะครับพุทธคุณครบถ้วนนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าวันนี้ก็ได้มาหลายองค์นะครับอันนี้องค์ที่สี่นะครับองค์นี้ก็สวยจัดเลยนะครับเป็นพิมพ์ประภามณฑลพิมพ์รัศมีนะครับที่เขาเรียกกันนะครับผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ ถูกใจก็ add ไลน์มานะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนะโทรมาสอบถามถามไถ่ได้เลยไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับยินดีรับทุกสายนะครับต่อไปเป็นนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับนี่เลี่ยมเก่านะครับเลี่ยมเก่าอย่างน้อยต้องมี หกเจ็ดสิบ ปีนะครับเลี่ยมแบบนี้นะฮะเลี่ยมเก่าวินเทจแบบโบราณเลยนะครับก็ห้อยมาแบบนี้เลยนะครับมาสวยคลาสสิกนะครับสวยคลาสสิกนะครับเก่าจริงนะครับองค์นี้เก่าจริงนะครับ อองค์ต่อไปก็จะเป็นอกนูนเล็กเหมือนกันนะครับน่าจะเลี่ยมเจ้าเดียวกันเลยนะครับดูจากเกรดจากลักษณะฝีมือการเลี่ยมนะครับเจ้าของเดิมก็ชอบเก็บนะครับพวกพระสวยพระคลาสสิกนะครับนี่ฮะด้านหลังเปิดมาเลี่ยมเปิดแบบโบราณแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับถูกใจ add ไลน์มานะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปเป็นพระซุ้มกอพิมพ์กลางองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์กลางนะครับก็เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังมานะครับก็มีคราบเหงื่อคราบไคลคราบกุขาวๆยังพอมีเห็นนะครับยังพอมีเห็นนะครับด้านหลังก็จะเลี่ยมเปิดหัวใจแบบโบราณนะครับต่อไปมาดูเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ตาสามชายนะครับองค์นี้สามชายเป็นเนื้อเงินแท้นะครับเป็นเนื้อเงินแท้นะครับเป็นเนื้อเงินแท้องค์นี้สวยนะครับบอกเลยนะครับองค์นี้สวยนะครับหนาหลวงพ่อเงินรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อเงินแท้จะมีอยู่สามองค์นะครับท้ายๆนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับก็ได้ละได้มาราคาก็พอสมควรนะครับถูกใจก็แบ่งปันกันได้นะครับองค์นี้องค์ที่สี่นะครับองค์ที่สี่นะครับรับประกันเป็นเนื้อเงินแท้เลยนะครับพี่ๆท่านใดชอบก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับลองพิจารณากันตามรูปได้เลยนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะครับใต้ฐานนะครับแทงรอยตะไบเก่าๆหล่อช่อหล่อโบราณนะครับ ไม่ใช่หล่อช่อนะครับพูดผิดนะครับต่อไปนะครับจะอันนี้ขี้ตาห้าชายองค์นี้จะสวยนะครับองค์นี้จะสวยเลยนะครับหาตลับดีๆนะครับหาตลับดีๆใส่นะครับขึ้นคอได้เลยนะครับ ถูกใจ add ไลน์มานะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้ ห้าหกหกสามเจ็ดศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับก้นนะครับก้นก็ลองพิจารณากันดูนะครับเข้าตำรานะครับเข้าตำรานะครับองค์นี้ก็ได้เป็นเนื้อเงินด้วยนะครับสวยคลาสสิกอีกต่างหากนะครับต่อไปเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับเนื้อแก่มวลสารแก่น้ำมันนะครับลงรักนะครับลงรักองค์นี้ดูสวยคลาสสิกนะครับดูสวยคลาสสิกนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับก็มีรอยปีรอยแยกนะครับเนื้อดูธรรมชาตินะครับดูธรรมชาติมวลสารเม็ดก้อนใหญ่ๆนะครับมวลสารเม็ดก้อนใหญ่ๆเลยนะครับด้านข้างนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับพระสมเด็จก็เป็นพระยอดนิยมนะครับเผื่อถูกตาเข้าใจเออถูกตาเข้าตานะครับก็แอดไลน์มานะครับต่อไปเป็นเหรียญพระเกจินะครับอันนี้น่าจะสายใต้นะครับเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับเหรียญกระไหลทองเดิมๆนะครับกระไหลทองเดิมๆนะครับจมูกก็ยังพอสวยนะครับยุคสองสี่แปดศูนย์นะครับสองสี่แปดศูนย์นะครับองค์นี้สวยคลาสสิกห่วงเดิมก็ยังอยู่นะครับห่วงเดิมก็ยังอยู่นะครับสวยมากนะครับกระไหลทองนะครับไม่ลอกนะครับกระไหลทองไม่ไม่ไม่ค่อยถลอกนะครับภาษาง่ายๆนะครับพูดผิดนะครับขอบข้างนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับลองพิจารณากันดูนะครับรายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเก่าเหรียญห่วงเชื่อมห่วงเชื่อมนะครับปีสองสี่หกหกนะครับองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระสวยนะครับกระไหลทองเต็มๆยังอยู่นะครับกระไหลทองเดิมๆนะครับด้านหลังหลังยันนะครับหลังยันใบพัดนะครับยันสวยคมชัดนะครับเม็ดไข่เม็ดไข่ปลาด้านข้างก็สวยคมชัดนะครับด้านข้างก็จะเป็นขอบกระบอกนะครับแบบนี้เลยนะครับลองพิจารณากันดูนะครับพี่ๆท่านใดชอบแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปจะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับจอบใหญ่องค์นี้ก็สภาพใช้หน่อยนะครับแต่ว่ายังพอเห็นหน้าตานะครับเดิมทีก็เลี่ยมใช้มานะครับเลี่ยมใช้มาแบบเปิดหน้าเปิดหลังนะครับก็จะเห็นรอยนะครับด้านถังมีแทงรอยตะไบเก่าๆนะครับ ห่วงหูปิงนะครับห่วงหูปิงนะครับขึ้นสนิมขมสนิมสาสนิม ต่างๆนะครับคราบเขียวขึ้นเต็มเลยนะครับจะมีสององค์นะครับในองค์ที่สองนะครับสำหรับจอบใหญ่นะครับราคาเบาๆครับผม พี่ๆท่านใดชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับก็จะถ่ายรูปสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับขอบคุณครับ